นะทุกคน วันนี้เราก็มาเล่น Free Fire นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เราจะไปเล่นอะไรรู้ไหม เล่นเกม A E I O U นั่นเอง ใน Free Fire เนาะ รู้ไหมทำไม พี่เล่นมาแล้วแหละ มันสนุกนะทุกคนมันสนุกดีนะพี่แบบ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะทุกคนเราขอ ถ่ายคลิปแบบหนึ่ง แล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นี่ทุกคนป้าไปแล้วนะพูดผิดไปอีกแล้วนะคะขอโทษ ที่พูดผิดไปนิดนึงนะทุกคน นี่ ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะ มาดูเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่มียังไงต่อทุกคน นี่ A E I O U ถ้าใครเคยดูซีรีส์เกมทุกคนจะรู้นะ เดี๋ยวเล่นตอนนี้เสร็จก็จะไป ไหมคะ จะไปสเต็ปออฟเพราะแบบสมัครสานะ ลาไป3 2 นาทีนะจับ ไป ทุกคน ยังไม่เคยเล่นที่นี่เลยนะ นี่เราจะเล่นสองสามตานะ จะเล่นมากกว่านั้นก็ได้ สอง คนตื่นเต้นเกิน ตอนนี้ตอน โอ้ทุกคนหยุดพอดี โอ้โห ลอดมาแล้ว รอดไปสองคนแล้ว สามคน เอ๊ะของเล่นไหม โอเคเราอยู่ระดับที่16นะ ลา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 ทุกคน คือดีมากอ่ะไป ตาต่อไป ทุกคน เขาทำได้ดีนะทุกคนว่าไหมดีมากเลยนะ เออ เนาะ เขาเนาะ บอกว่า เกมนี้เสร็จก็ไปละลา มาประมาณสัก2-3 นาทีไม่ก็5 นาที6 นาทีนะ น่าจะเกินไปแล้วมั้งเนาะ ไม่ทุกคน หน้าสดยังสวยเลย ทุกคนไป ฟรีฟรายฟรีฟรายเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมไม่ได้ โอ้โห ทุกคนตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น ทุกคนตายเลยตาย ตาย แล้วตายเลยทุกคนแบบ มันฉิวเฉียดมากอ่ะ งั้นก็ขอ เอาไม่ลาดีกว่าแป๊บนึงนะคน ดูดิมันไม่ได้เลยเล่นดีๆบ้าง หาแป๊บนึงนะทุกคน งั้นเล่นอีก2-3 ตาเนาะ ให้มันครบ10 นาทีไปเลยก็แค่5 นาที หายเลยจากนั้นอีก5 นาทีก็ เราจะเล่นแบบประมาณ4 ตานะทุกคนนะว่าไป ขนม 46 คน 46 นาทีเอง เราก็มี คนมากเราก็จะได้เงิน48 ล้าน ยอนที่48 ล้านเยนนะทุกคน ไป ทุกคนมาอีกแล้วว่าทำไมตายเนี่ย5เอง อะไร ว่าวัน5 นาทีจะ10ตอนนี้จะ6แล้ว ตกใจทุกคน กดไป ไปด้วย ไปทุกคน โอเค มา เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ขอโทษที่ทำไม่ถึง 10 นาทีนะ 6 นาทีเอง ต้องเป็นยังไงบ้างสำหรับ Free Fire นะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมานะครับ ต้นกล้าfamily จะจัดการ ให้เป็นอย่างดีเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องต้นกล้าfamily ให้ด้วยนะคะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย